มาละ
你好吗
เออ
พญาหงส์เพลิงเหรอคะ
จริง
พญาหงส์เลยเหรอ
ออกงานกับคู่แฝดเหรอคะวันนี้
มากับเอ่อพี่ชายที่แสนดี
อ่า
สี่สามสองหนึ่ง go
สามสอง
อ่ะเสร็จแล้ว สัมภาษณ์เสร็จแล้ว โอเค
สำหรับวันนี้
ก็ตรุษจีนวันนี้ครับกับ Siam Paragon ครับผมยิ่งใหญ่เหมือนเดิม I'm back ครับผมหลังจากที่ไม่ได้มาเมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้แบบว่า I'm back กลับมา แล้วก็เอ่อตรุษจีนปีนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นโชว์กินช็อปก็ที่ Siam Paragon ได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์
วันนี้มาในลุคเรียวอะไร
เออ
ได้บอกไหม
วันนี้เป็นเบาๆ
อ่า
เป็นแบบอาหมวยตัวเล็กแค่นี้
นี่
อาหมวยตัวเล็กแค่นี้
น้องเกลอะบิเกล
นี่ชุดเบานะ
เบาๆฮะ
เบาๆแต่ก็โชว์
ข้างในก็แบบง่ายๆ
ผ้าหนาๆไม่โชว์มาก
ไม่โชว์ อันนี้คือเป็นแบบเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตมีปกเรียบร้อย
วันนี้มีมาร่วมแสดง
อืม
เออ วันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์แฟน
ก็แสดงอยู่แล้วทุกวันครับไม่ใช่
คนละแสดง
มีการแสดงมาให้ดูกันด้วยครับผมเป็นโชว์ Exclusive ที่ที่นี่เลยครับสำหรับงานวันนี้ที่พารากอน
ฝึกซ้อมนานไหมคะ
ฝึกซ้อมอย่างนานครับผม
สำหรับการต่อตัวนี่ต้องต้องใช้การทักษะอะไรยังไง
ค่ะ
เออทักษะ
บ้างคะ
คือตอนแรกหนูขอทางพารากอนเนี่ยบอกว่าหนูอยากจะไปเชิดสิงโต
เออ
แต่คือเขาสั่งห้ามไว้ก่อน
เออ
อืมเสียดายจริงๆเชียว
ใช่ คือตอนแรกจะเชิดสิงโตแล้ว
จะได้มาอดดู
แต่วันนี้จะต่อตัวแทน
ต่อตัวแทนหรอ
วันนี้คือโชว์อะไรคะโชว์
ก็เดี๋ยวจะมีโชว์ exclusive นี่แหละครับผมเป็นเพลงใหม่ด้วย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงภาษาจีนนะครับ
เออเลิศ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 
อวยพรแฟนๆรับตรุษจีน
พอติด
เออ
ได้ครับ
แฟน
ก็ตรุษจีนเราก็ขอให้ใช้เวลากับครอบครัวให้มีความสุขแล้วกันครับผม มันเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น มันช่วงปีใหม่เนาะอยากให้ทุกคนก็ celebrate อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่เรารักครับ แล้วก็หวังว่าจะทุกคนจะได้แบบว่าแต๊ะเอียเยอะๆกันเลย
เออ
เพลงใหม่เพลงใหม่
เพลงใหม
เพลงใหม่
เป็นไงคะ
เพลงใหม่ก็เพิ่งปล่อยไปเอ้ยไม่ได้เพิ่งปล่อยปล่อยสักพักแล้ว
อ่า
Oopsie Daisy ครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้าง
ก็เป็นธีมแบบว่าออฟฟิศไปทำงานอะไรเงี้ยเพราะหนูใฝ่ฝันว่าแบบ หนูอยากแบบทำงานบริษัท
เออ
ก็เลยทำเพลงนี้ออกมา
เออกระแสตอบรับดีไหมคะจนถึงตอนนี้
ดีครับดีมากๆเลยแล้วก็เหมือนแฟนๆก็ให้ feedback ที่ดีมากๆสำหรับเพลงนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นทางมิวสิกวิดีโอหรือว่าทางสตรีมมิ่งเอง
แต่สิ่งที่จัดเต็มก็คือท่าเต้นค่ะ
เออทุกคนบอก
ก็เต้นเต้นให้แฟนๆ
เออ
แขนขาไม่ค่อยสัมพันธ์แต่ว่าจะทำให้
ไม่ค่อยสนิทกับร่างกาย
ไม่ค่อยเลย
อืมอันนี้ถ่อมตัวใช่ไหมเห็นเต้นดีอยู่นะพี่
เออ
ขอบคุณครับก็ก็ตั้งใจนั่นแหละครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอยากปล่อยเพลงในจังหวะสนุกๆด้วยครับผมมันเป็นช่วงปีใหม่ช่วงต้นปีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเราอยากแบบปรับ mood ให้ทุกคนแบบดึงบิวความสนุกขึ้นมาครับแล้วก็จะได้บิวไปถึงคอนเสิร์ตด้วย
เออ อ่ะคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง
เอาแบบขายของหรือไม่ขายของ
ขายของ
ขายของ
ขายของไปเลย
เออ
ขายของฉ่ำๆเนี่ยหนึ่งกุมภาคือเปิดขายบัตรแล้ว ไม่ซื้อไม่ได้นะ แล้วทำไมต้องไม่ซื้อล่ะ
กี่รอบคะ
สองรอบครับวันที่แปดกับเก้ามีนาคมที่ Impact
พอเหรอคะสองรอบ
พอแล้วพี่
เออ อ่ะตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วคะความเตรียมตัวการ
โอ้ตอนนี้ซ้อมเยอะมากๆครับแล้วก็เริ่มกลับไป work ออกกำลังกายแล้วด้วยแล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นจัดเต็มแน่นอน
เออแฟนๆจะได้เห็นอะไรพิเศษจากคอนเสิร์ตนี้ไหมคะ
อะไรง่ายๆหนูเป็นคนชอบทำอะไรง่ายๆก็เป็นอะไรง่ายๆที่แบบเออทุกคนจะได้
เออ
feeling อบอุ่นอบอุ่นกลับบ้านอะไรกัน
เออ
อย่างแขกรับเชิญนะคะตอนนี้
อ๋อมีเซอร์ไพรส์อะไรที่
เออ
ก็เชิญไปหลายคนอยู่แต่มีคนหนึ่งเขาจะไม่มาสิพี่
ใครคะ
ใครคะน่ะใครจะกล้าไม่มา
แสดงใจเหรอคะ
ได้ไหมคะ
พี่ไม่อยาก sensitive ในช่วงตรุษจีน
ขออะไรเป็นของขวัญตรุษจีนไหมคะหรือว่าเลนไทน์ไปเลยค่ะ
เขาไม่ว่างเหรอ
ซองก็ยังไม่ได้ โอนได้นะ
อาจจะไม่ได้มาเป็นซองหรือเปล่า
อะไรนะครับ
อาจจะไม่ได้มาเป็นซองหรือเปล่า
แต่มีหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะ
อ่า
ขายของเลย
เออเออยังไงต่อ
ยี่สิบมีนาครับขายคอนเสิร์ตเสร็จขายหนังต่อก็เป็นหนังคู่กันครับ
อ่าฮะ
มาที่เคสพิเศษก่อนทำไมเขาถึง
เออทำไม
อะไรนะครับ
ไม่เขาจะไม่ว่า
เออ
ก็นั่นน่ะสิพี่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าเขาบอกว่าเซอร์ไพรส์ไง
อ่า
ถ้าหนูบอกแล้วอาจจะไม่เซอร์ไพรส์
เขาไลน์มาแต่เราไม่ตอบหรือเปล่าพี่เขา
เออ เออ
เออเขาไม่เราไม่ค่อยตอบไล่น์
ใช
หนูก็เขาก็ไม่ตอบไลน์หนูนะ
เปิดมือถือก่อน
อ่า
กรณีไหนครับว่า
เอา
ต่างคนต่างไม่ตอบ
กรณีไหนบ้างคะที่เขาไม่ตอบอะไร
ก็เวลาหนูส่งบิลไปให้เขาเก็บกัน เขาก็ไม่ค่อยตอบอะไรเงี้ย
แต่ช่วงนี้ดูเหมือนเขาแบบว่าซ้อมเต้นเยอะนะ
ใครเหรอครับ
มีไหม
บิวกิ้นเหรอ บิวกิ้นซ้อมเต้นด้วยเหรอ
อ่า
ทำไมบิวกิ้นเต้นเยอะอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
สงสัยจะปล่อยเพลงใหม่หรือเปล่าเนี่ย
อ่
ขายของให้บิวกินอีกหนึ่ง
นึกว่าจะชวนขึ้นเวทีด้วยแบบ
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่างมาหรือเปล่าแล้วเขาว่างมาเราก็แบบเราก็พร้อมแทรกคิวให้อยู่แล้ว
เรื่องความคอนเสิร์ตอะค่ะในคอนเสิร์ตรวมก็มีความไม่ธรรมดามีไต่สลิงนั่นนู่นนี่แฟนๆคาดหวังว่ามากกว่านั้นพี่พีจะตอบคำถามนี้ไงบ้าง
เออ
มากกว่านั้นแหละครับ คือจริงๆอ่ะพี่เหลือ
บินได้
ลอยตัวจากโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าเป็นการแปลอักษรใช้โดรน ซึ่งพี่จะไปอยู่บนนั้น แต่พี่จะไม่ทำ
ก็เขียนยากอยู่
ตอนนี้เตรียมตัว
มีครับมันเดี๋ยวก็จะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์โชว์ต่างๆ มากมาย
ตอนตอนนี้เตรียมตัวกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้แหละครับ
ความพร้อมของเรา
ความพร้อมของเรา ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงซ้อมใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวโชว์เองเนี่ยก็ล็อกไว้แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ตอนนี้ก็
เจอปัญหาอะไร
ตะลุยซ้อมอะไรนะครับ
เจอปัญหาผิดพลาดโชว์เชออะไรบ้างไหม
ปัญหามีทุกวันค่ะ
เออ
หนูมีปัญหากับตัวเอง
ทำไมครับปรับแก้ตลอด
แก้ไหม
ก็ก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดเนี่ยแหละครับผม อะไรที่มันแบบว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่เป๊ะไม่ perfect อะไรเงี้ย เราก็อยากทำให้มันดีที่สุด
แต่ช่วงนี้ที่งานแน่นๆนะคะต้องมีเบรกงานเพื่อที่จะซ้อมไหมคะหรือว่างานก็เต็มที่ซ้อมก็เต็มที่
ก็หลังจากงานเนี้ยครับผมก็จะเริ่มเบรกงานแล้วด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่หนึ่งเดือนเลยก็จะพยายามไม่รับงานเลยครับ แล้วก็ไปโฟกัสซ้อมอย่างเดียว
แต่ว่าต่อจากนี้จะไม่ได้เห็นพี่พีพีแล้ว
ลาแล้วค่ะ
ร้านหนึ่งเดือนเหรอคะ
ลาหนึ่งเดือนแล้วเดี๋ยวกลับมายาว
อ่า
คอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงพี่ เออ
ๆ ว่าจะทำสักสามสิบหก
แต่ชั่วโม
ชั่วโม
สามสิบหก
ง
ง
ชั่วโมงแต่ว่าแต่ว่า
อ๋อวันครึ่ง
Impact เขาขอไว้บอกว่าเหลือสักสามสี่ชั่วโมงละกัน
โอเค โชคดีนะเขาเขาขอไว้
ใช่ไม่งั้นนะหนูแบบ ตอนแรกสามสิบหกไง
ได้ได้พี่พีต้องมีต่อค่ะวันนี้มากับแฟนเขาว่ากันอย่างนี้ค่ะ
เออเหมือนฝาแฝดมาก
เขามากับแฟนแล้วครับ เขาเป็นแบบ พี่ชายเอ่อมุนินมุตา
เออ
ผักบุ้งกุ้งนาง
เออ
อารินอารัน
เออ
ต่อพีพี
อ่า
เข้าได้เข้าแกงได้
ต่อพี่เออได้นะ
ได้มาเราก็เชื่อมเชื่อมไปเรื่อยๆ
เอออะอะยังไงที่แบบรู้สึกไงที่แบบแฟนๆคิดว่า
เออเออเออ ก็เป็นแฝดนะเนาะ
ยกให้เป็นแฝดฝาแฝดไปแล้ว
ก็ดีใจอะพี่ต่อเป็นไอดอลของหนู
ไอเดอ
เออถ้าหนูหน้าเหมือนไอดอลของหนูหนูก็ปลื้มใจเพราะพี่ต่อเป็นคนมีความสามารถนะครับ
ที่บอกว่าเหมือนอลินอลันฝาแฝดอย่างเงี้ยค่ะใครเป็นคนแบบฝ่ายที่ดีใครเป็นฝ่ายที่ร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
หรือว่าหญิงหยางหรอ
อันเนี้ยก็ต้องไปถามพี่ต่อแล้วล่ะพี่
วันนี้มุตาตีกันนะคะ
หนูไม่กล้าตีกับเขาหรอกค่ะ
อันจริงๆก็แสดงว่าจากนี้ถ้าสมมติว่ามีพีพีที่ไหนก็ต้องมีต่อที่นั่นหรือเปล่าเวลาออกงาน
เออ
ก็ได้หมดครับพี่ทำงานกับใครก็ได้ เป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
เออจากการที่คนเขาจับว่าเป็นแฝดกันอันนี้ชินหรือยังคะหรือว่าก็เรื่อย
ก็เรื่อยๆนะครับหมายความว่าคนก็พูดว่าแบบเราหน้าเหมือนกันอะไรเงี้ยมาแบบสักพักใหญ่ๆแล้วด้วย แล้วก็ก็ไม่เป็นไรเลยก็รู้สึกว่าอ่ะก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยอยาก
เออ
เออมีไหม
หนูเองหนูยังกดไลค์รูปผิดเลย
ใช่
อ
ยังไงยังไง
หนูคิดว่ารูปตัวเอง
เออเออจะมีโอกาสได้ร่วมงาน
เราเราให้ความเราให้ความเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์
เออความ
ความเหมือน สักเจ็ดสิบห้าละกัน
อ่า
สิบห้าอาจจะเป็นแบบว่าบุคลิกนิสัย
เออคิดว่าสิ่งไหนที่โดดเด่นกว่าฝ่ายตรงข้าม
โดดเด่นกว่า
เออเรามีอะไรที่มันพิเศษ
คำถามที่โจมตีจังเลยอ่ะ
เราต้องโต้เขาค่ะเรามีโดดเด่นตรงไหนบ้างคะ
โดดเด่นเหรออาจจะเป็น เอ่อขนตาของเรา
แน่แม่บาลีน
อ่าอาจจะเป็นขนตาของเราอาจจะแบบยาวกว่านิดหน่อย ที่เหลือก็ก็เหมือนอยู่
เออ
นอกนอกจากมีงานถ่ายแบบแล้วมีงานอื่นที่แบบคู่กันบ้างไหมคะติดต่อเข้ามาแบบอยากได้แบบ
เออละครละครหน่อยอะไรเงี้ย
ก็เนี่ยแหละหนูจะมาของานตรงนี้แหละพี่
เออผู้จัดจะได้ไม่ต้องใช้ซีจีแล้ว
ใช่ อยากได้แบบอยากเล่นบทพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าอะไรบนใบหน้าเราที่เหมือนพี่ต่อมากที่สุดเราเคยส่องกระจกแล้วแบบเอ๊ะเหมือนนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบโพสข้างซ้ายเหมือนกัน
อ่า
คนก็เลยแบบว่าเห็นหน้ามุมซ้ายทั้งคู่มันก็จะเป็นมุมที่คล้ายๆกัน
อันนี้คือเราวิเคราะห์เองใช่ไหม
อันนี้คือจริงๆเราคุยกันเลยเพราะว่าเหมือนเวลาแบบอย่างวันนี้ต้องเดินใช่ไหมครับเราก็จะเลือกแล้วใครอยู่ซ้ายอยู่ขวา
อ่า
อ่า
เราก็จะ balance กันว่าเดี๋ยวมุมนี้พี่ต่อซ้ายก่อนเดี๋ยวบนเวทีพี่ขอซ้ายละกัน
ค่ะ บางนิดนึง
แต่ทุกคนก็โพสหันซ้ายตลอด
แล้ววันนี้ที่ได้งานคู่คือเขาอยากได้ความแฝงหรือว่ายังไงหรือว่าความบังเอิญว่าแบบ
หนูว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิต
เออ
เป็นลิขิตจากสวรรค์
ขยี้
ที่ทำให้แบบเรามาเจอกันในวันตรุษจีน
เอา
มุนินมุตานี่ใครเป็นมุนินใครเป็นมุตาคะ
เออ
มูนินกับมุตาล่ะหนูเป็นสายฟ้าแล้วกันเขาเป็นพายุ
จบ จบ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะโอเค ขอกล้องนี้นะหนึ่งสองสามพี่ค่ะหนึ่งขออีกทีนะหนึ่งสองสามโอเคจ้ะ
หนักไหมพีพี
ไม่หนักครับ
พี่ก็พี่ด้วยนะจ๊ะ
เป็นไหน
พี่ขอ
เออ
พี่พีครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม